สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาแพ็คพัสดุกันนะคะ ให้พี่คนนี้นะเอ้ยให้คนนี้นะคะ นี่เนาะ ก็สั่งไปเป็น ถุงแก้วนะคะจำนวน200ใบนะคะ ส่งแบบแฟลชนะคะ นั้นก็ขอ แล้วก็อันนี้จะเป็น การ์ดขอบคุณ แล้วก็เป็นของแถมไปให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะ <coughs> ใส่ลงไปในซองนะคะ ก็ติดสกอตเทปเสร็จเรามาเจอกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ ของลูกค้าคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของคนนี้นะคะ นี่จะเป็นของคนนี้แป๊บนึงนะ อึ๊บ นี่นะคะ จะเป็นของลูกค้าคนนี้นะคะนี่ สั่งไปเป็น Pop It นะคะจำนวน8อันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ส่งแบบแฟลชนะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ แล้วก็ อันที่8นะคะ โอเคเนาะ แล้วก็เราก็ใส่ของแถมพร้อมการ์ดให้เหมือนกันนะคะ กับเหมือนคนแรกเลยนะคะ โอเค เราก็จะไปติดสกอตเทปกันเลยเนาะ ขอ drop ไปตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ แล้วก็ของลูกค้าคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ของคนต่อมานะ จะเป็นของคนนี้ อุ้ยร่วง โอเค จะเป็นของน้องกล่องใหญ่สุดเลยนะคะ จะเป็นของน้องคนนี้ น้องก็สั่งเป็นสกูชี่ไอติมไปนะคะ สกูชี่ถังนมนะคะ ขอโทษที่พูดผิดด้วยเนาะโอเคจะมานับให้ดูนะคะ ว่าน้องสั่งไปกี่ชิ้นนะคะ โอเค อันนี้ก็ส่งแบบแฟลชนะคะ แล้วน้องก็สั่งไปเป็นอันนี้ด้วยไอ้เจ้า พุดดิ้งนะคะนี่ให้ดูเลยนะ มีพุดดิ้ง1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นถังนมก็1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ 9 10 11 12 13นะคะ ได้ไป13ชิ้นเลยนะ จัดส่งแบบแฟลชนะคะ แล้วก็ของแถมก็เหมือนกับคนแรกเลยนะคะ เป็นอันนี้กับการ์ดนะคะ โอเคแล้วก็จะไปติดสกอตเทปนะคะ ขอ drop ตอนติดสกอตเทปเสร็จเลยกันเนาะ แล้วก็คนนี้นะคะก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ3ออเดอร์นะคะคืนนี้นะคะพรุ่งนี้จะส่งให้นะคะ แจ้งเลขไม่เกิน 6 โมงเย็นนะคะ โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย